สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผม โรโม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้นะครับมันเป็นแค่สมมุติฐานนะครับ ที่ผมกับเพื่อนๆจากกลุ่ม Stardew Valley Thailand นะครับเอ่อว่าพวกเราเนี่ยคิดว่าในอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยมันจะมีอะไรใหม่หรือว่าเราอยากได้อะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่ clickbait เราไม่ได้โกหก เราไม่ได้หลอกว่าเออ หนึ่งจุดเจ็ด มาแล้วหรือมีอะไรนะครับ ก็โอเค หลักๆเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลย ที่เข้ามาตอบโพสต์ผมนะครับ ผมดีใจมากๆเลย ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีใครมาตอบด้วย ตอนแรกคิดว่าแบบเออทุกคนจะแบบปล่อยเบอร์ แต่ว่าทุกคนเนี่ยในกลุ่มนะครับน่ารักกันมากๆเลย ก็โอเคเข้าเรื่องหลักๆเลยนะครับ ก็ในช่วงเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยทางคุณอีริกนะครับเขาได้เผยใน X นะครับเออกระดักปาก Twitter ส่วนตัวของเขานะครับว่า Stardew Valley นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด มาแน่นอนครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราคนเล่นแบบเราเนี่ย ซึ่งถามว่าดีใจไหมมันก็ดีใจแหละเออแต่พี่ชายเออเดี๋ยวสิก็ได้พี่ผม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 เกรงใจเออ <coughs> ก็ก็ก็นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้นะครับมันยังไม่ได้มีประกาศอะไรแบบเป็นทางการแบบเพิ่มเติมว่ามันจะมีอะไรมาบ้างในอัปเดต แต่ว่าทางการแล้วว่า หนึ่งจุดเจ็ด มาแน่ก็ <coughs> ซึ่งพวกเรานะครับก็จะมาทำนายชะตากันนะครับ ว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ก่อนหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากใน Discord นะครับ <laughs> เอ่อลิงก์ Discord อยู่ใน description นะครับ สามารถกดเข้าไปร่วมกันได้ ถ้าอยากมาตอบอะไรเงี้ย <laughs> โอเค โอเค โอเคอ่าโอเคนะครับ โดยที่ข้อความแรกนะครับจาก Discord ของเรานะครับ จากคุณเอเซนะครับ บอกว่าอยากให้เพิ่มระบบวันเกิดนะครับของตัวผู้เล่นเอง เพราะว่าอยากรู้ว่าตัว เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไง หรือว่าจะมีอะไรยังไงบ้าง โอเค อันนี้เราหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันน่าสนใจมากๆ ใช่ แล้วก็หลายๆคนคือรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ใน mod นะครับ มันมี mod ที่เป็นเอ่อ Farmer's Birthday หรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description นะ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมใส่ไว้ในคอมเมนต์นะ ก็ไปกดอ่านดูได้ ซึ่งไอ้ mod นี้เนี่ยมันจะเพิ่มวันเกิดของชาวสวนก็คือตัวเราเองขึ้นมานะครับ ก็ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็น mod ที่ดีนะครับ เพราะว่าใน mod เนี่ยตอนเล่นไปเนี่ยก็คือพอถึงวันเกิดเราแม่เราก็จะส่งตังมาให้ แล้วก็เอ่อ เอ็น พี ซี มีปฏิสัมพันธ์กับเราที่ดีขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เอ่อซึ่งจริงๆมันมีประโยชน์แค่ถ้าเกิดสมมุติเราตั้งให้วันเกิดเราอยู่เดือนแรกของเกมนะครับ เพราะว่าผ่านไปสักพักเราได้เงินจากแม่มันก็น้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆมันน่าจะปรับได้ในไฟล์นะ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันทีหลังแล้วกันนะครับ แต่ก็เฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับ ก็น่าสนใจครับ น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเราสามารถเอ่อเปรียบเทียบได้ก็คือเหมือนกับเกมที่ผมเล่นนะครับ feeling เดียวกันคือผมเล่นใน Harvest Moon นะครับ ไม่ใช่ตัวภาค Story of Season แต่เป็น Harvest Moon นะครับ ก็ Grand Bazaar ดี เอส นะครับ ก็เล่นบน Nintendo ดี เอส เนี่ยแหละ
ที ที เอส ครับ
แต่ว่าเราสามารถเลือกวันเกิดของตัวตัวละครเราได้ครับ ซึ่งพอถึงวันเกิดเรามันก็จะมีคนมายินดีให้ของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เท่ๆๆเออ อันนี้ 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 อันนี้ซื้อครับ อันนี้โรมุซื้อ อันนี้แนะนำอยากให้เอริกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้านะครับ ชอบชอบชอบ มันดูเป็นระบบที่เท่ดีเท่ดี โอเค Discord หมดไปแล้วก็ใช่ใช่ใช่หมดไวมากเพราะว่าเรามีแค่อันเดียว <laughs> ก็ถ้าใครอยากมาช่วยตอบคำถามอย่างนี้อีกในอนาคตก็ก็ก็เข้า Discord หน่อยนะ มันจะได้ไม่ได้มีแค่คนเดียว โอเค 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 อ่ามาดูกันดีกว่านะครับว่าต่อมาเนี่ยในกลุ่ม Stardew Valley Thailand นะครับ พี่ๆน้องๆของเราเนี่ยตอบกันมานะครับ ให้ความเห็นกันมาว่าอะไรบ้าง ซึ่งอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกันเต็มที่เลย น่ารักกันมากๆ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนเนี่ยบอกว่าอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคุณกาย I don't know man นะครับ ก็คุณกายเนี่ยบอกว่าเขาอยากได้สัตว์ใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี ใหม่ ซึ่งโอเค อันนี้ผมมองว่าสองอย่างนี้มันมีความเป็นไปได้สูงอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์เนี่ยอาจจะมาในลักษณะของเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดใหม่ก็ได้ ไม่ได้จำกัดแค่หมาหรือแมวแล้วก็อาจจะมีแบบเป็นพวกนกกระต่ายหรือว่าหนูแฮมสเตอร์ก็ได้ แต่ว่าสำหรับคุณกายนะครับ คุณกายบอกว่าคุณกายอยากได้เป็นนกนะครับ เออ เป็นนกเนี่ยมันก็เท่ไปอีกแบบนะครับ ก็อาจจะเหมือนใน Minecraft ก็ได้ที่เกาะไหล่เราตลอดเวลาแล้วก็บินคอยไปคาบเมล็ดอะไรอย่างนี้มาให้เรานะครับ ก็เท่อยู่เท่อยู่ ก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่ที่อาจจะเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนของการอัปเดตครั้งนี้ละกัน ส่วน เอ็น พี ซี นะครับ ถึงแม้จะมีความเป็นไปได้ แต่ว่าผมยังมองไม่ค่อยออกเหมือนกันว่าจะเอามาเสริมเป็น เอ็น พี ซี สำหรับตรงไหนหรือว่าอะไร แต่ว่าถ้าเอาเข้ามาเนี่ยผมว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ตัวละครที่จีบได้ เพราะว่าผมมองว่าตัวละครที่จีบได้เนี่ยอาจจะไม่มีเพิ่มไปมากกว่านี้แล้วก็ได้ อาจจะนะอาจจะแต่ว่าก็ต้องดูกันอีกทีเผื่อถ้าเกิดเป็น Big Content อาจจะมีหมู่บ้านมีเมืองมีโซนอะไรเพิ่ม อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีตัวละครชายหญิงมาให้เราจีบเพิ่มนะครับ แต่ว่าณตอนนี้คงอาจจะยังเพราะว่าถ้าทำทีมันก็ต้องมาเป็นคู่อะเนาะทั้งชายทั้งหญิงก็โอเค ใครจะไปรู้ได้เนาะเออต้องดูที่อัปเดตอีกที ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่า ก็คนต่อมานะครับ คุณประพังกรนะครับ ก็คุณประพังกรเนี่ยเสนอมาว่านะครับ อยากให้มีการจัดการกับระบบ เอ็น พี ซี นะครับ เพิ่ม cutscene ใหม่ๆ เทศกาลใหม่ๆนะครับ ให้กับเกาะขิงนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์พวกผักผลไม้นะครับใหม่ๆ ระบบจับปลานะครับ อาจจะหมายถึงตัวที่จับปลาที่อัปเกรดได้นะครับ แล้วก็ระบบของการร่อนทองนะครับ ที่ว่าร่อนทองนะครับ แล้วก็อาจจะได้ทองเพิ่มโอกาส drop ทองเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เพิ่มอัตราในการ drop ที่อาจจะได้ drop ของอื่นๆนะครับ แล้วก็เพิ่มของวิเศษที่ฆ่ามอนนะครับ ได้ตังค์แล้วก็เออนั่นแหละนะครับลาทำทุกอย่างทำทุกอย่างนะครับ มีเอฟเฟกต์ตรงโน้นมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ สวัสดีครับ มีร่อนทองได้ของอื่นๆนะครับ มีเพิ่มอัตรา drop ทอง มีปรับเรื่องไอเทม มีเกาะขิง แล้วก็มีเทศกาลใหม่ในเกาะขิงอย่างงู้นนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค เป็นข้อเสนอแนะนะครับที่มาแบบละเอียดมากพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรเลย แต่ว่าหลายๆอย่างผมว่ามีลุ้นนะครับ อย่างเช่นระบบ เอ็น พี ซี อาจจะมีอาจจะมี cutscene ใหม่ๆ อาจจะมีส่วนเทศกาลใหม่ๆให้เกาะขิงผมว่าอันเนี้ยเป็นไปได้พอสมควร เพราะว่าเรามีเทศกาลใหม่ ที่เป็นเทศกาลย่อยในเมืองหลักนะครับในอัปเดต หนึ่งจุดหก แล้วอาจจะมีเทศกาลหลักเพิ่มใน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับสำหรับเกาะขิง แล้วก็อาจจะมีเทศกาลย่อยๆรองๆใน เกาะขิงสำหรับ หนึ่งจุดเจ็ด เหมือนกันนะครับ ส่วนส่วน cutscene นะครับก็ผมรู้สึกว่าน่าจะมีแหละอาจจะเป็นในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี อาจจะเป็นอีเวนต์ในเรื่องหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นก็โอเคผมมองว่าอันเนี้ยอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ว่าตามที่ผมคิดไว้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโฟกัสที่เกาะขิงมากกว่าเพราะว่าคอนเทนต์บนเมืองเพลิแกนเนี่ยมันเพิ่งได้มาตอน หนึ่งจุดหก เนาะมันก็น่าจะเต็มที่กับตรงนั้นแล้วนะครับก็โอเคเป็นสิ่งที่เสนอมาแต่ละอย่างนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็ขอบคุณคุณประพังกรนะครับสำหรับความคิดเห็นนี้นะครับต่อมานะครับจากคุณราเวน่านะครับหรือว่าเรเวน่าก็ไม่รู้นะครับก็ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับก็ผมเชื่อเลยว่าตัวผมเนี่ยแล้วก็คุณราเวน่าคือคิดเหมือนกันนะครับคือเราอยากให้ลูกโตนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าบางคนหรือหลายๆคนก็น่าจะอยากแล้วพวกคุณนะในคอมเมนต์อ่ะพวกคุณอยากไหมโอเคต่อมานะครับเป็นความเห็นจากคุณฟอร์จูนครับผมโดยที่คุณฟอร์จูนบอกว่าอยากให้มีนกเลี้ยงได้นะครับโอเคอันนี้มีความเห็นเหมือนกับคุณกายนะครับก็คืออยากได้นกนะครับมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ นกเนี่ยสามารถจะไปข้ามเมล็ดพันธุ์แปลกๆมานะครับได้ก็เอ้ยเออเป็น mechanic ที่ดีนะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่แค่กับนกนะครับแต่หมากับแมวก็อาจจะมี mechanic อื่นๆเพิ่มเติมอย่างซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะแล้วก็มีในเรื่องของการเพิ่ม เอ็น พี ซี ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็เรื่องเทศกาลนะครับแทนที่จะเพิ่มอันใหม่นะครับคุณฟอร์จูนบอกว่าอยากให้เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบของเทศกาลเลยดีกว่าซึ่งอันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ และเป็นมาจากหัวของผมเนี่ยผมมองว่ามันเท่นะครับแบบว่าแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีธีมเทศกาลของมันนะครับแล้วก็เหมือนโฟกัสเกม Stardew เนี่ยมันจะโฟกัสกันอยู่ที่แค่สี่ปีนะถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องหลักจริงๆมันอยู่สี่ปีใช่ไหมอ่าผมเลยมองว่าถ้าเรามีสักสี่ธีมนะครับแบบว่า มันก็ยังมีความเป็นคริสต์มาสมีอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมแหละแต่แค่ในแต่ละปีเนี่ยเทศกาลแต่ละเทศกาลเนี่ยมันจะมีเรื่องของ Asset แล้วก็อีเวนต์อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยวนไปนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสี่ปีก็สี่ธีมวนไปนะครับก็พอปีที่ห้าก็วนกลับมาธีมแรกนะครับของปีที่หนึ่งแล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้มันก็เท่ดีนะมันจะทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยมันรู้สึกไม่ซ้ำซากแล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือพาป้าที่ติดเกาะย้ายมาอยู่ที่เมืองเพลิแกนนะครับ โอเคต่อมานะครับจะเป็นของคุณกิตตินันนะครับก็
หมา
ฮะ อะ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 ไรนะ
หมา
หมา cutscene เอ่อก็คงหมายถึงอยากให้น้องหมานะครับน้องหมาหน้าบ้านอเล็กซ์เนี่ยมีบทเพิ่ม ใช่ไหมครับเออ ใช่ไหมเอ่อคุณกิตินันท์ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ่าโอเคอ่าอ่าอ่าโอเคนะครับ ต่อมาจะเป็นความเห็นจากคุณพนิดานะครับ ก็ คุณพนิดาเนี่ยบอกว่าอยากให้มีคำพูดบวกกับ cutscene คนที่เราแต่งงานด้วยเพิ่มขึ้นนะครับอ๋ออันนี้มาแบบสายหวานนะครับ ซึ่ง อยากเพิ่มความหวานเออ ก็เข้าใจครับผมก็อันนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นสิ่งที่มีสิทธิ์มากๆนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ เอ็น พี ซี นะ อาจจะมีสิทธิ์มากที่สุดเลยก็ได้เรื่องของการอัปเดตว่า เออ มีอีเวนต์เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับคู่รักของเรา หรือว่ามีบทพูดเพิ่มขึ้นมี cutscene เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากที่สุดในทุกอย่างนะครับ แต่ก็ถ้ามาเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นของเสริม แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนั่นแหละ เออ ใช่ใช่ใช่โอเค อันนี้เห็นด้วยชอบหวานหวานต่อมานะครับมาที่ความเห็นสุดท้ายนะครับ จากคุณโอยาซึมิปุนปุนนะครับผมน่าจะใช่นะ Good Night ปุนปุน ก็คุณปุนปุนเนี่ยบอกว่าอยากได้เมืองใหม่ครับผมแบบเมืองใต้ทะเล feel แอตแลนติสนะครับ ก็เพราะว่าเหตุผลเนี่ยคือเรามีนางเงือกอยู่แล้วในเกมนะครับ ก็อาจจะขยายคอนเทนต์ไปเมืองซูซูหรือว่ามีเมืองแอตแลนติสก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้บางส่วนละกัน ผมให้บางส่วนละกันอันนี้ เพราะว่าผมรู้สึกนะครับว่าถ้าจะเพิ่มเมืองใหม่มาเลยอ่ะมันยากผมว่ายาก มันน่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่เกินไป ผมว่าถ้าเกิด Stardew มันอัปเดตไปจนถึง สองจุดศูนย์ ได้อะผมว่าอาจจะมีลุ้นที่คอนเทนต์มันจะขยายไปอย่างนั้นแต่เราให้พี่เขาเนี่ยให้พี่อีริกเนี่ยเขาไปทำ Haunted Chocolatier ให้เราได้มาเล่นก่อนดีกว่า แล้วค่อยให้วนกลับมาตรงนี้ แต่ว่าในเรื่องของอาจจะมีแซมๆเล็กๆน้อยๆแบบเหมือนตัว pre เพราะว่าอีกแค่ ศูนย์จุดสาม อัปเดตมันก็จะไปถึง สองจุดศูนย์ถูกไหม ถ้าเป็น pre เริ่มค่อยๆ ขยายแบบว่ามีไปชานเมืองตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมากขึ้นที่ interactive ได้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต่อให้มีเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าเข้าเมืองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นแค่ว่าเข้าได้ถึงแค่เขตชานเมืองหรืออะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นแค่ในเรื่องสำหรับ quest หรือ cutscene ไปเลยอะไรมากกว่า แต่ว่าเออถ้ามันมาเป็นอัปเดตเฉยๆเนี่ยทั้งเมืองอ่ะผมว่าหนักว่าหนักเกินไปสำหรับท่าน The God Almighty The God Eric นะครับ My Bro ของเราก็ถ้าเป็นไปได้ซึ่งคุณ Eric ไม่มีวันทำหรอก แต่ว่ามันคือการมาในรูปแบบของ ดี แอล ซี นะครับ อันเนี้ยยังไงก็เป็นไปได้อยู่แล้วล่ะถ้าเป็น ดี แอล ซี แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้น่าจะไม่มีวันที่ ดี แอล ซี จะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า <laughs> พี่แกฟรีอัปเดตอย่างเดียว ซึ่งจริงๆเนี่ยเราผู้เล่นเนี่ยก็แทบจะกราบแล้วก็ขอร้องนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมี ดี แอล ซี เถอะแต่ว่าคุณพี่เขาไม่มีวันปล่อยนะครับก็ <laughs> โอเค ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมนั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้มันอาจจะดูไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าก็ใช่ก็มันไม่ได้มีอะไรมากอ่ะเออแต่แค่เออเผื่อบางคนอาจจะแบบว่าคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> คิดถึงกันไหมจ๊ะแต่ว่านั่นแหละครับก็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 มันเป็นการแสดงความคิดเห็นอะซึ่งจริงๆผมก็มีความคิดเห็นของผมนะแต่ว่าคลิปมันอาจจะยาวไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราค่อยมาแชร์กันอีกก็ได้เดี๋ยวเอาไว้เป็นพิมพ์คุยกันใน Discord หรือไม่ก็ในช่องแชทของเราก็ได้นะครับก็สำหรับความเห็นผมเดี๋ยวค่อยไปฟังตรงนั้นแล้วกันแต่อันนี้นะครับจะเป็นความเห็นที่มาจากเพื่อนๆในกลุ่ม Stardew นะครับแล้วก็เหล่าสมาชิกใน Discord ครับซึ่งโอเคเพื่อนๆทุกคนคิดว่ายังไงล่ะครับก็ทุกคนเลยในช่องแชทนะครับคิดว่ายังไงกันบ้างคิดว่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาหรือว่าอยากมีอะไรใหม่บ้างก็ผม คิดว่าแล้วก็อยากลองให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์ให้ผมอ่านหน่อยว่าอยากให้มีอะไรก็ทุกคนจะได้อ่านกันด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมสนุกกันร่วมตอบคำถามร่วมเอ่อให้ความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็ขอบคุณพื้นที่จากกลุ่ม Stardew Valley Thailand นะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกกลุ่มที่น่ารักทุกท่านนะครับขอบคุณเราบุคลากรที่กดสมัคร member ช่องของเราด้วยนะครับก็นี่ครับนี่คือกลุ่มคนที่กดสมัคร member แล้วก็ให้ตังค์ผมกินข้าวผัดกะเพราทุกวันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะครับก็
ถ้าอยากเป็นสมาชิกโรงทานกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเป็นเด็กโรงทานของผมกันเยอะๆ
เอาล่ะนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ผมขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าชอบนะครับสามารถเข้าไปดูคลิปอื่นๆที่ช่องต่อได้นะครับก็สำหรับผมเดี๋ยวผมขอไปทำคลิปต่อก่อนไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับก็บ๊ายบาย